อัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink ค่ะ ลิซ่าค่ะ เธอมาอัปเดต ไอ จี ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะมาอย่างหล่อเลยนะคะ ใครเนี่ยเป็นเหมือนกันบ้างไหม ทำไมทำไมค่ะ รู้สึกว่าเหมือนหนุ่มน้อยนะมานั่งรอแฟนเลยนะคะนั่น ฟิลเนี่ยลูกสาวของเราวันนี้ค่ะมาอย่างหล่อเลยนะคะ มีการใส่หมวกแก๊ปค่ะ นั่งเท่ๆรอใครอยู่นะหรือว่าจะออกไปเดทนะคะ นัดเพื่อนสาวๆเนี่ยไปกินข้าวอีกหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ น้องลิซ่าวันนี้เนี่ยอารมณ์ดีมากๆนะคะ ยิ้มกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะ ก็เห็นนะคะ เพิ่งมาอัปเดต ไอ จี ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นมีไปถ่ายงานให้กับแบรนด์เสื้อผ้า Oioi อีกแล้วค่ะ หรือว่าลิซ่าเนี่ยจะไปด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ หรือยังไงนะคะ คู่นี้ค่ะ วันนี้เคลื่อนไหวนะคะ พร้อมๆกันทั้งคู่เลยค่ะส่วนทางด้านพี่ซูนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ค่ะ พระเอกจองแฮอินนะคะ จะคลั่งรักหนักมากค่ะ มีการอัปเดตรูปภาพนะคะ ฝีมือการถ่ายภาพจากพี่ซูเนี่ยเยอะเลยนะคะ ลงใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาค่ะ สลับกับพี่ซูนะคะ ก็มีการมาลงภาพเดียวกันนะคะ แบบว่าบอกให้รู้เลยนะคะ ว่าเนี่ยค่ะ เป็นการนะคะ ผลัดกันถ่ายรูปภาพนะคะ กับพระเอกในเรื่องนี้เองนะคะ อ่ะ ก็ต้องลองดูกันดูนะคะ ว่าเต้าฤทธิ์เสือร้ายของเราค่ะ วันนี้ค่ะ ออกไปนั่งเฝ้าใครกันแน่นะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นะคะ ออกไปนั่งเฝ้าพี่ซูนะ <laughs> ดูจากอาการตรงนี้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ คิดว่ายังไงนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ของวันนี้ก็เห็นลิซ่าค่ะ เธอชนะรางวัลนะคะ The Hollywood Top Award จากอินเดียค่ะ เป็น Best Duety นะคะ Soloist นะคะ Female ค่ะ ชนะไปด้วยคะแนนโหวตนะคะ สูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละค่ะ คุณผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับน้องลิซ่าด้วยค่ะ เรียกว่านะคะ อยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะ เธอก็ปังนะคะ ชนะการโหวตโดยตลอดเลยนะคะ อ่ะ แอดก็เอาข่าวสารนะมาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นพวกเธอค่ะ มีความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า